จะมีมีสุกและดิบ ต้มข้าวนมแต่แซ่บเลย ไปปิ้งนะ ปลา ຊີ້ນຄວາຍໃໝ່ໆສົດໆນະ ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ຈະພາມາເລາະຊົມຕະຫຼາດເຊົ້າເນາະ ຢູ່ທີ່ເມືອງໄຊ ແຂວງອຸດົມໄຊເນາະ ຊ່ວງນີ້ກໍຈະເປັນຊ່ວງຕົ້ນເດືອນ ສິບສອງ ທ້າຍປີ ສອງພັນຊາວສີ່ ແລ້ວເນາະ ດຽວເຮົາໄປຍ່າງຊົມນຳກັນເນາະຄັບວ່າຊ່ວງນີ້ເພິ່ນຈະມີອາຫານການກິນແນວໃດໄດ້ນຳມາວາງຂາຍຢູ່ທີ່ຕະຫຼາດນີ້ເນາະ ອ່າ ອັນນີ້ປານີ້ເນາະ ໂອ້ ສະອອນເລີຍ ປາອັນນີ້ປາໃນນະນີ້ນະ ປາໃນ ປາໃນ ໜ້າຈະເປັນປາທຳມະຊາດແລ້ວນີ້ເນາະ ມີຫລາຍເນາະປານີ້ເນາະ ຍອດເລີຍ ອຸດົມສົມບູນນະ ອ່າ ປາກົດກໍມີ ອືມ ປາກົດ ອັນນີ້ມີຫຍັງນີ້ ມີຫອຍນະນີ້ນະ ອ່າ ດຽວผมจะขายเป็นติ้วนะนี่นะ งามๆเลยเนาะแต่แซ่บเลยปลาเนี่ยนะ ไปปิ้งนะ ปลาเนี่ยแซ่บนะ ละลายเนาะ ปลา นี่มีไข่แพนแน่นอนอยู่ที่ก็มีเนาะไข่แพน อืม มีไข่ส้มผัก ส้มผักกาดเนาะ แซ่บเลยส้มผักกาด ขายผักกาดเนาะนี่นะโอ้ นี่นะแซ่บเนาะผักกาดนี่เนาะ ไปแกงเนาะ มีผักบง อันนี้ยังซีนนะซีนแห้ง นี่ซีนแห้งเฮ็ดออลามเนาะ โอ้ขายผักเนาะหลายเลย ช่วงนี้ผักกาดเนาะ จะมีการปลูกปลูกผักกาด ผักกาดผักสลัดนะอยู่นี่นะ ว้าว สดๆใหม่ๆนะ นะตอนนั้นก็เก็บมาได้ เก็บมาแต่สวนเนาะ ใหม่ๆเลย นี่นะมีบักละลายนะ อันนี้ผักสลัด นี่นะ มันจะขายพืชผักนะอยู่แถวนี้ นะอันนี้ผักสลัด อืม ผักกาดเนาะช่วงนี้ มีไล่เลย นี่นะ ผักสลัดผักกาด นี่ผักกาดนี่เราไปแกงนะแซ่บนี่ เฮ็ดเป็นมัดแบบนี้เลยนะ ว้าว มีหลายๆเนาะ ผัก สดๆใหม่ๆเนาะตอนเช้า นี่นะ นี่จะเป็นภายใน แต่ร้านเนี่ยเรามีหลายๆอย่างนะมันขายนะ อ่า เผือกก็มีนะตรงนี้มีเผือกมีมันนะ เอมะกล้วย เข้ามายานที่นะมีค่ายซีนนะนี่นะ มีซีนหมู ซีนหมูซีนสดนะอยู่นี่ อืม นี่นะ ซีนสดๆเลยซีนหมู นี่นะ ซีนหมูซีน ซีนงัวซีนควายนะนี่นะอ่า สะอ่อนนะ ซีนควายใหม่ๆสดๆนะ นี่นะ เห็ดลาบนะ เห็ดลาบเห็ดก้อย สดๆใหม่ๆเลย นี่ เก็บออนไลน์นะ อันนี้สิ้นหมู อะไรกัน มีพวกละลายฮะนะขายอยู่นี่ ซีนนะสดๆเลย อืม ซีน นี่น่าจะเป็นซีนควายนะ ส่วนหลายทางเหนือนี่เพิ่นจะ นิยมกินซีนควายนะ นะ ตัวนี้เฮ็ดลาบนะ เฮ็ดลาบเฮ็ดแกงนะ อันนี้ซีนหมู เดี๋ยวซีนหมูนะ ซีนสดๆใหม่ๆ อ่านี่มีไข่ ข้าวซอยนะนี่ นี่จะเป็นเส้นข้าวซอย นี่นะ เส้นข้าวซอยข้าวปุ้นข้าวเปียกเนาะ มีครบเลยอยู่นี่นะ มีหลายๆเลยนะเสร็จข้าวเปียกข้าวเปียกข้าวปุ้นนะข้าวซอยนี่ก็จะมีค่ายอาหารแบบบ้านๆเนี่ยเนาะอยู่ในตลาดนี่นี่เนาะอันนี้ขนาบยังวะนี่เนาะ
ไข่ไข่
โอ้ไข่บ่อ๋ออันนี้หมกไข่นะมีหลากหลายนะอาหารนะนี่แซ่เลยซุปผักอันนี้ซุปผักนะมีซุปผักมีลาบอะไรลาบสิ้นควายวะเนี่ยนี่นะลาบสิ้นควายใส่นั่งเนาะแกงนองแซ่บเนาะแกงนองบ่ลามเนาะแซ่บแล้วลามลาบสุดยอดเลยจะมีมีสุกและดิบอันนี้สุกแล้วเนาะอันนี้ดิบซุปผักเลยนะซุปผักรวมมิตรนะแซ่บเลยสุดยอดนะอาหารบ้านนานะมีปิ้งนะมีปิ้งมีอันนี้พะเนนหมูมีหมูเน่าแซ่บเลยอ้าวยอดเลยอาหารเนี่ยนะมีหลายอย่างเลยนะเนี่ยมีไส้วัวไส้วัวไข่แผ่นเจียวมะเขือนี่นะอันนี้เจียวมะเขือเนาะแซ่บเลยหลายๆอย่างนะลาบก็มีนี่ลาบวัวนอสปิ้งซีดปิ้งปลาครบเลยมีซุปผักเนาะแกงนอสุดยอดเลยเลยนะอาหารอาหารการกินนะแบบบ้านๆนี่นะมีค่ายน้ำว่านแน่นอนเนาะข้าวรอสองน้ำว่าน
ไปตอนตอนเช้าเพิ่นก็เห็นได้เป้ขึ้นทันลง
ข้าวแรงฟืนก็มีเนาะส้มผัก
ทิม
ส้มผักกาดข้าวแรงฟืนแซ่บเลย ມີຫຼາຍໆຢ່າງນະ
ข้าวหลามบ่
เลย
แซ่บ
อันนี้ข้าวหลามนะเนี่ย
เอ้ยซื้อ
ข้าวหลามเมืองไสเลยหลอกกันเด้อ นี่นะ มีข้าวต้มขนมนี่เนาะ ต้มขนมแต่แซ่บเลย
ไปกินข้าวน้ำก็สิพักไป
นี่นะ สุดยอดนะคึกคืนเลยนะอยู่นี่ ตอนเช้าๆนะมีหลายๆคนเนาะมากา พากันมาออกตลาดเนาะซื้อทาง อาหารสดได้อาหารสุกได้เนาะ นี่ นี่จะเป็น พืชผักเนี่ยเนาะนี่นะ ผักผักสดๆใหม่ๆ ผักกาดกะหล่ำปีนะช่วงนี้จะมีหลายเลยนะ กาด งานมาช่วงนี้ก็จะมีค่ายพืชผักเนี่ยเนาะไล่ๆเลย อยู่นี่กัน การผักสดเนี่ยเนาะมีไล่เนาะ มีเครื่องนะ อ่ามีเครื่องมีมันนะช่วงนี้ พืชผัก มีอะไร นี่นะนกก็มีนกป่าเนาะ อันนี้เครื่องแกงสุดแกงเนาะแกงหน่อไม้ ก็ยังมีหน่อไม้เนาะช่วงนี้นะ นี่นะ อันนี้เห็ด เห็ดนี่นะใส่เอาล่ามนะแซ่บนะเห็ดนะ เห็ดดำเนาะเพิ่นเอิ้นเห็ดดำ มีหยังมะกอก มะกอกนะตำแจ่ว พืชผักเนาะยอดหวายก็มีนะอยู่พี่นะ มียอดหวายมะแตงมีไข่นะ อ่า นี่แล้วก็จะประมาณนี้นะตลาดเช้าเนาะอยู่ที่ เมืองไสนะแขวงอุดมไชนะ Pailinsai ก็จะขอลาคลิปนี้เนาะไปเพียงแต่เท่านี้ก็แล้วกันขอขอบใจทุกๆท่านทุกๆคนเนาะที่ เข้ามาเบิ่งมาโซนและติดตามมาตลอดแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี